โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมา เข้าโหมดผู้พัฒนานะครับผมเป็นรุ่น realme C11 นะครับผม ก็อันดับแรกก็เข้าการตั้งค่าเลยนะครับผม ก็มาถึงแล้วก็ ไปที่ เลื่อนลงมาแล้วครับผมก็ไปที่ เนี่ยครับระบบครับเป็นตัว A เนี่ย กดเข้าไปครับแล้วก็เขียนว่าตัวเลือกสำหรับ นักพัฒนา นะครับผมก็กดเข้าไปเลยนะ ก็นี่ก็เลือกตามสบายเลยนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมก็มาดูคลิปนี้นะครับผม ก็ ที่ผม มาเนี่ยผมก็จะมาปรับ DPI นะครับผมเป็น DPI เนี่ย ผมจะปรับสัก500เนี่ย สำหรับคนที่เล่นเกมFree Fire ครับ สำหรับใครที่ใช้รุ่นrealme C11 นะครับผมก็ มาดูนะครับผม วิธีการเข้านะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบนะครับผมจบคลิปนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ